Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your
นักลอบ
ฉันกล้า
เดทอะไม่ใช่ละเดทแตกต่ำแตกต่ำ อันนี้หลวงพระบาง
ใช้ได้มากเลยอะใช้ได้
อ่ะสองสาวเจี๊ยบหลับยัง หลับแล้วพูดได้ไง อันนี้ลงเรือได้เลยหรือเปล่า เออลงเรือได้เลย
แปลว่าอะไรวะ ไปไปเอากระเป๋า
ว่ามันมันก็อาจจะขึ้นไปจับจองเลยก่อนหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ได้เจี๊ยบอ่ะ
ลงเลยก็ได้ปะ ไปอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะไปนั่งกินเบียร์บนเรือ ก็คงเขาก็คงให้ไปรอนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอ่ะ
มีนะ
เฮ้ยทำไมกระเป๋าหนักขึ้นอ่ะ
ไม่เอาของมาใส่ไง เพราะว่ามัน
เฮ้ยมันมีของของโปรดอยู่ข้างใน Let's go Let's go ให้ดูกระเป๋านี่ป้ามากเลยนะกระเป๋าเนี้ยกระเป๋านี้
เดี๋ยวเอาของวางก่อนถ่ายรูปก่อน
โอเค
ยืนยืนทิ้ง
ฝั่งไหนอ่ะ แต่ละคนถ่ายมั่วกันมากเลย สามกล้อง กล้องสามกล้องนะระวังดี
Girl, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you Smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah.
ร่วมกันก็นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
มันมีอยู่กลุ่มเดียวเดี๋ยวที่ถ่ายรูปสามสี่
อะไรเฮ้ยกินกันแล้วเหรอ ไม่รอเหรอ
เฮ้ยอ่ะตามปีกเลยเพื่อนสามสี่ ไททานิก <laughs>
น้องมายืนตรงนี้
เออคุณทำสิ
ว่า
คุณทำสิแล้วแล้วก็กลางปีกสิ
ไม่เราควรจะไปยืนด้วยกันเปล่า
ใคร
และคนอื่นถ่ายให้ หรือเปล่า
กล้าเลยแดดจะร้อนจะตายโรแมนต์นะ
เราได้ค่าค่าพรีเซนเตอร์มาไหมเนี่ย เราโฆษณาเบียร์เขาตลอดเวลาเนี่ย
อย่าไปเหยียบมือนะ
So long ago, I didn't have a care about me. I didn't know my right from wrong. But now I know that you got your love around me. You know it makes me feel so strong. Maybe if you turn around and prove to me it's real, maybe we can work it out, 'cause this is how I feel. Do you know when you go and you give it all away, I'll be there for you, there for you, love you every day, oh baby. And do you feel the same for me? Any day you're away and I feel
นี่ที่ล้างเท้าก่อนล้างเท้าก่อนเนี่ย
มาล้างหน้าเธอไม่ใช่เหรอ
เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เฮ้ย อันนี้มันสำหรับพี่สุโดยเฉพาะ
อันนี้อันนี้บ้านฟองทะเลใช่ไหมบ้านพักเรา
บ้านฟองทะเลจ้ะ
ผู้หญิงนะมานอนข้างในนะครับ
ถ้ามันกำลังได้ยินน้องผู้หญิงนอนข้างนอก
ผู้หญิงนอนผู้หญิงนอนข้างนอกนะครับผู้ชายนอนข้างในครับ ขอโทษนะ
เยี่ยมมาก
ผู้หญิงนอนข้างนอกนะครับ
โอ้
เฮ้ยข้างนอกนอนข้างในนอนได้แค่สองคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมีผ้าเช็ดตัวเฮ้ยเอาผ้าเช็ดตัวผ้าห่มมาเนี่ย
อ่ะอาโฮมเข้ากลับกัน
โอเคโอเค
เฮ้ยโอ้น่ารักมากเลย ห้องที่ได้ที่ได้ที่ได้
ร้านนะ
เราเอาโดมิโนมาด้วย
เออ
เออ
เราก็เอามา
เอาอะไรมา
โดมิโนแล้วก็เอามา
จริงเหรอทำจริง
เอออยู่ในกระเป๋าอะ
เออโดมิโนเหรอ
เออห้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้เหมือนเราเลิกเล่นไพ่กันไปเลยนะ
โดมิโนด้วย
นอนได้สองคนอ่ะ
ของพี่ตุ๋ย
นี่เขามาเป็นส่วนเกินเขาทำไมมองไม่เห็น
ทำไม
นี่แล้วเธอจะแค่ไหนเนี่ย
มือที่สามเห็นป่ะ
ใครเนี่ยฮะ
ฉันเปลี่ยนไปทางอื่นแล้วนะ
อยู่เอาก้นมาให้แย่
นี่ใครเนี่ยคู่รัก
คู่แรกนะคู่แรกนะอย่าทำอย่างนี้ที่สาม เฮ้ยพี่พี่นี่นี่เมื่อกี้ตอนถ่ายข้างนอกให้หน่อยถ่ายนี้ดิถ่ายออกแบบ
เขาเขาอัดวิดีโออยู่
นี่จริงมาก
เออมันมืดนะ
จองจอง
มันมืดมันมืด
อาหารเราก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายใช่ไหมเน้นบาร์บีคิวตอนเย็นเท่านั้น
กะเพราไข่ดาวนี่ตอนนี้
ไม่มีข้าวกินเนี่ย
เน้นเน้นบาร์บีคิวตอนเย็นเท่านั้นจ้ะ
บาร์บีคิวอะไรไปไดหมึกก็กินหมึกสิ
เออว่ะ
กินหมึกแล้วก็โซดาเหล้าไป
เออถูกแค่นั้นแหละอยู่ได้ละ
งั้นนะเขารวมแบบค่ากินค่าอะไร
ทุกอย่าง
คือเราได้ก็เป็นของเรากิน อะไรมีแต่คนแบบกางเกงสวยเสื้อสวยกางเกงสวยแล้วนี่อะไรเนี่ย
คืออะไรบ้านบ้าน
นี่อะไรเนี่ย
บ้าน
นี่อะไรเนี่ย
ได้เลย
โอเค
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn
วิดีโอ
to win some or learn some, but I won't hesitate
โอ้ยสวยเหลือเกินสวยเหลือเกิน
It cannot wait.
ฉันตามไม่ทัน
I'm yours.
ไปไหนเนี่ยฮะไปไหน กินข้าวเหรอ ข้าวมาแล้วเหรอ อุ้ย
Open up your mind and see like me.
ใส่โคตรๆอ่ะ ใส่มากอ่ะ
Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours.
แล้วอะไรนะกำแพงกำแพง
กุพระเครื่องเมืองคนแก่งศิลาแรงใหญ่
ต้องเก๊กหน้าด้วยเว้ย
กล้วยไข่หวานน้ำมันลากระบือ
โอ้ย สุดยอดเลยว่า
ยอดเลย
มาเรามั่งกรุงเทพมหานคร
โอ้โห
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรามวิทยามหาดิลก มันคือความขวัญป่าวะเนี่ย
ไอ้นั่นมันชื่อ
อ้าวของแก
ชื่อกรุงเทพ
จังหวัด พูดชื่อจังหวัดให้จบก่อนแล้ว
ของเราเหรอ
อ่ะ
อ้าว
อะไร ผ้าไหมจำจงดี
แกมั่ว
ไม่ใช่อันนั้นผู้ใหญ่หาผ้าใหม่แล้ว
อ๋อเหรอเออ
สิบสองม้วนจำจงดีแล้ว มั่ว
จำจงดีมีด้วยเหรอ เชียงรายอ่ะ
อ่าเชียงใหม่เชียงใหม่อ่ะเจ้า
อ่าขอโทษนะคะไม่ได้อยู่เชียงใหม่นานแล้วค่ะ
อ่าอยู่ไหน
อ่าตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
ต่อไปไทยคองโคอะไรเนี่ยของเรา
กรุงเทพก็ไม่ได้นะ
You, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
ยาย
Well, open up your mind and see like me.
นี่แหละค่ะตังเม
Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours. Ah.